สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เฮาก็จะมา พามัดดอกไม้เด้อจ้า วิธีการมัดดอกไม้ก็สิมี นี่แหละค่ะอุปกรณ์มีใบเตยค่ะ มีใบเตย มีดอกสอยทองค่ะ สอยทองแล้วก็กล้วยไม้เด้อจ้า กล้วยไม้ แล้วก็ยางรัดค่ะยางรัด นะคะยางใหญ่นะคะ กรรไกรค่ะกรรไกรอุปกรณ์พร้อมค่ะเดี๋ยวจะมัดให้เบิ่งนะจ้ะ วิธีการก็คือ นี่ค่ะเฮา จัดใบเตยก่อนค่ะจัดใบเตยให้สวยก่อน ค่ะ นี่นะคะแล้วก็เอามือ จับไว้แน่นๆนะคะ เราก็จะมาตัด ตัดพอดีกำนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอารองข้างล่าง เนี่ยค่ะเอาก้านเตยรองรองข้างล่างข้างบนด้วยก็ได้เพราะว่าจะทำให้ใบเตย มีความ แข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็ใส่สร้อยทองนะคะใส่สร้อยทองลงไปนะจ๊ะ แบบนี้จ้ะ เนี่ย ค่ะเรา จะใส่น้อยใส่มากก็แล้วแต่เรานะจ๊ะ ค่ะแล้วก็เรา ก็เอากล้วยไม้ กล้วยไม้มาจัดเรียงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือได้แล้วนะคะหนึ่งกรัมแล้วก็มาตัด ตัดให้พอดีกำนะคะตัดพอดีกำ เราก็ใช้ยางรัดนะคะ นะคะ เนี่ยนะคะเราก็ใช้ยางรัด นี่จ้ะ แล้วก็ นี่นะคะ ดึงให้แน่นๆนะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะพันล้อม จนมาถึงเนี่ยนะคะ ข้างล่างแล้วก็เสร็จเลยนะคะนี่เสร็จแล้ว นี่นะคะก็คือหนึ่งกำนะคะที่เราจะกำไปขาย ที่ตลาด แต่ถ้าเราทำ จะไหว้พระนะคะเราอยากได้กำใหญ่กำเล็กเราก็ทำ แล้วแต่เราจะจัดนะคะจัดช่อ ตามใจชอบของเรานะจ๊ะ